คุยหน่อยคุยหน่อยคุย
อ่าอ่าฮะ ก็คือจริงๆไม่ใช่ว่าถูกน้ำท่วมแล้วจัดไม่เพียงแต่ว่ามันเป็นการป้องกันหรือเตรียมรับสถานการณ์นั่นคือพักการถ่ายทอดออกอากาศไว้ทั้งหมดนะครับ ก็เลยทำให้บรรดาผู้ดำเนินรายการทั้งหมดได้มีโอกาสลงภาคสนาม
ใช่แล้วแล้วก็ได้มาเจอกันเนี่ยค่ะ
นะฮะ
ครับ
ครับผม
ก็เนี่ยผู้ดำเนินรายการทางสถานีวิทยุชุมชนทั้งนั้นเลยนะคะ
อย่างเช่น
คุณพี่พะโล
คุณกล่องบอกว่าตอนนี้เขาถามว่าเป็นดีเจคลื่นไหน
อืม ครับ
กองทำไมต้องใส่แว่นดำเพราะอะไร
ฮะ
เออเออทำไม
ก็คือ
ปกปิดสายตาเหรอ
ครับ
ฮะ
อ่าอ่
อา
โอ่
า
้ครับเปิดเผยตัวตนแล้วครับ
เปิดเผยตัวตน
ครับ
อ่า
นี่ค่ะ ตัวตนของคุณกล่องข้าวเหนียว
คือ เมื่อสักครู่เนี่ยที่คุณกล่องบอกว่าตอนนี้
เออนี่นี่เออ
นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วค่ะพี่
ใครถามว่าเป็นดีเจคลื่นไหน
อ่าขึ้นไหน
คุณกล่องมาเป็นดีเจ คลื่นอิสระ คือกระแสน้ำพัดพาไปที่ไหนก็จัดที่นั่นครับ
อย่างนั้นเหรอโอ้
ครับ
หักล้างหักล้างหักล้าง
ก็ เป็นความจริงร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เออจริงยอมรับเลย
นี่หักล้าง
สนับสนุนอีกเลยนะ
ก็ ถือว่า หนักนะครับนะของภารกิจของคุณกองข้าวเหนียวนะครับระยะนี้ ที่จะอุทิศตัวอุทิศใจในการ ทุ่มเทนะครับช่วยเหลือ เรื่องน้ำท่วมนะครับนะเรื่อง จัดรายการเนี่ยนะครับนะ นะไม่ไม่สำคัญมากกว่าทำอย่างไงถึงจะให้พี่น้องเนี่ย มีข้าวกินนะครับมีน้ำดื่ม มี เครื่องมือในการเดินทางสัญจรออกไปทำงาน นะครับนี่คือ
การยืนยันบทบาทของคุณพี่กล่องข้าวเหนียวนะคะ
บทบาทนะครับนะบทบาทของคุณกองข้าวเหนียวนะครับนะ เป็นเป็นนักสู้คนหนึ่งนะครับที่ในสังคมที่ ที่ที่ได้รู้บทบาทได้เห็นนะครับนะบทบาทที่ที่ผ่านมานะครับ ก็ เราพยายามนะครับนะเราพยายามที่จะ มาร่วมกิจกรรมนะครับกับ องค์กรอื่นๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็น
วิทยุชุมชน
โดยเฉพาะพี่น้องวิทยุชุมชนด้วยกันเนี่ยเรายินดีนะครับนะที่เราจะไปสัมภาษณ์ให้เราไปสัมภาษณ์หรือว่าให้เราไปร่วมกิจกรรมหรือว่าให้เราไปถ่ายทำนะครับกิจกรรมต่างๆครับ
ต้องรวม เขาเรียกว่าต้องร่วมมือกันต้องจับมือกันพี่
ครับ
ขอบคุณพี่แดงสามวาฮะเมื่อสักครู่พูดถึง
นะคะ
พูดถึงเรือ
ครับ
ขออนุญาตต่อเนื่องสักนิดหนึ่งนะฮะพี่น้องที่ชมอยู่ ทางบ้านนะฮะ YouTube ของพี่แดงสามวานะครับ ก็อยากจะขอ ขอบคุณนะฮะฝากไปถึงท่าน นายกท่านดอกเตอร์ทักษิณชินวัตรนะครับ ที่ท่านเป็นนายกในดวงใจของคนไทยโดยเฉพาะพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยหรือคนเสื้อแดงเนี่ยนะฮะ ก็เมื่อวันก่อนผมก็ได้ไปนำเรือของท่านที่ท่าน มอบให้มาไปมอบให้สถานีวิทยุ เก้าร้อย ห้าจุดสามห้า บ้านเรือนไทยโดยได้ประสานงานกับอาจารย์พรสเฉลิมแสงแล้วก็คุณวงศ์รามอินทราคุณวรพลนะเดินทางไปด้วยกันนะทีมงานคุณสามสี่ห้าคนนะครับ ได้มอบให้บ้านเรือนไทยสามลำนะครับ แล้วก็ได้มอบให้คุณสมชาติธนกิจนาคบรรจง คลื่น เก้าสิบหกจุดสามห้า คลองสี่ลำลูกกานะครับสามลำ รวมตัวผมเองก็ไปมอบให้พี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่อีกสามลำนะครับ ตอนนี้ก็ได้ประสานงานไปทางทีมงานของคุณกนกพรนะฮะคุณแหม่ม แล้วก็ได้ประสานเพื่อจะมาถวายวัดในเขตปทุมธานีทั้งหมด สิบเอ็ด วัด แล้วก็ อีก เก้า ชุมชนทั้งหมดประมาณ ห้าสิบ ลำ จะมอบกันในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะฮะยังไงเสียถ้าเรือได้นำพา พี่น้องประชาชนผู้ได้รับผลกระทบอยู่ในขณะนี้ข้ามพ้นห่วงน้ำที่ เชี่ยวกาดห่วงน้ำที่ท่วมพี่น้องประชาชนอยู่ตรงนี้นะเป็นบุญกุศลใดที่เกิดขึ้นก็ขอให้บุญกุศลในทางเรือที่เกิดขึ้นในการเดินทางในครั้งนี้ขอให้อานิสงส์นี้จงเกิดแก่ท่านทักษิณชินวัตรเพื่อจะได้กลับมาประเทศไทยอย่างเร็ววันนะครับขอกราบขอบพระคุณท่านครับ
เออ